โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต1 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 346 คน เป็นนักเรียนชายจำนวน 166 คน และเป็นนักเรียนหญิงจำนวน 180 คน โดยในช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม ของภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 นี้ โรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ ได้จัดกิจกรรมที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนมากมาย โดยนักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริงในกิจกรรมต่างๆ เกิดความรู้ ทักษะประสบการณ์ ที่นักเรียนสามารถนำไปต่อยอดในชีวิตประจำวันของตนเองต่อไปได้ โดยกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นนั้น มีดังนี้ กิจกรรมรับขวัญลูกน้อยสู่อ้อมอกครู Back to School ในวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2568 เพื่อชี้แจงระบบ ระเบียบ และข้อปฏิบัติต่างๆ ให้นักเรียนได้ยึดถือปฏิบัติตลอดปีการศึกษา กิจกรรมเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ประจำปี 2568 ในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก ปี 2568 โดยจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 เพื่อให้นักเรียนเห็นโทษของบุหรี่ไฟฟ้า และตระหนักถึงอันตรายของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าต่อสุขภาพ กิจกรรมไหว้ครู 2568 โดยจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 12 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2568 เพื่อให้นักเรียนได้แสดงความเคารพความกตัญญูกตเวที ต่อครูอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ และเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิต คงไว้ซึ่งวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงาม กิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ปีการศึกษา 2568 ในวันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน 2568 เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเรื่องสิทธิหน้าที่ของตนตามระบอบประชาธิปไตย ความสำคัญของการเลือกตั้ง การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในสังคม กิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยและซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา เหตุแผ่นดินไหว ในวันศุกร์ที่ 13 มิถุนายน 2568 เพื่อเตรียมความพร้อมและเพิ่มความตระหนักรู้ให้กับนักเรียนในกรณีเกิดเหตุการณ์อันตรายในสถานศึกษา กิจกรรม English Day Camp ในวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายน 2568 เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสพัฒนาความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษในด้านการฟัง พูด การอ่าน และการเขียน ตลอดจนทักษะอื่น ๆ ที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริง กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ในวันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 เพื่อสืบสานมรดกวัฒนธรรมวรรณศิลป์ และเชิดชูครูกรสุนทรภู่ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการสืบสานและสร้างจิตสำนึกที่ดีทางวัฒนธรรมของไทย กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับยาเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา พิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ในวันอังคารที่ 1 กรกฎาคม 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดี แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระประมุขของลูกเสือแห่งชาติ ณ สนามโรงเรียนชุมชนวัดท่าเดื่อ พิธีหล่อเทียนพรรษา และกิจกรรมถวายเทียนพรรษา ในวันที่ 7 และ 9 กรกฎาคม 2568 เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และสืบสานวัฒนธรรมประเพณีตามวิถีชาวพุทธ เนื่องในโอกาสวันเข้าพรรษา กิจกรรมบูรณาการวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา ในวันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2568 เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนักถึงความสำคัญทางศาสนา และการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามตามวิถีชาวพุทธ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และโครงการอบรมความรู้กฎหมายเบื้องต้น โดยเทศบาลตำบลสันผีเสื้อ ในวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568 เพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อให้มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเบื้องต้นที่ถูกต้อง การจัดฝึกอบรมระยะสั้นในหลักสูตรต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ จากแผนกต่างๆ เช่น แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างกลโรงงาน และแผนกวิชาช่างไฟฟ้า โดยมีการเรียนการสอนในทุกวันพุธ สำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น